นี้ผมมาอยู่กับพี่ชูชาติเจ้าของแปลงดอกดาวเรืองนะ
ครับ
มันมีสองสีอะพี่มันมีสายพันธุ์แบบไหนอะ
มันมีดาวไข่กับดาวเข้ม เขาเรียกดาวไข่กับดาวเข้มกันนะครับ
ดาวไข่ดาวเข้มราคาต่างกันเยอะไหม
ครับ มันราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
มันอยู่ที่ขนาดของดอก
อ๋อดาวไข่หรือดาวเข้มดอกใหญ่กว่า
ดาวเนี่ย ดาวเข้มเนี่ยครับ
ดาวเข้ม
ครับ จะใหญ่
ใหญ่กว่า
ครับ
แล้วราคามันยังไงบ้างอะพี่สำหรับดาวเรืองเราเนี่ย
ตาม น่าจะตามเบอร์เลยครับ ตามไซซ์ขนาด มันจะมีเบอร์ เบอร์ ศูนย์ เบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์สาม
อ๋อแล้วพี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับดอกดาวเรืองนี่นานช้านานแค่ไหนละ
ก็ทำมาได้ สามสี่ ปีนะครับ
สามสี่ปีแล้วประทับใจอะไรกับดาวเรืองที่เลือกที่จะทำธุรกิจเกษตรดาวเรือง
เนี่ยครับ เพราะตัวนี้แหละ ยาเนี่ยนะครับ <chuckles> เพราะผมใช้
นี่ว่าตัวนี้เลย
ใช้กับยายแม่ใหญ่มาตลอด
แล้วฉีดยังไงพี่เอามาฉีดกับดอกดาวเรืองยังไงบ้าง
คือเราต้องตัดดอกที่ว่ามัน มันเต็มออกก่อนครับ
ครับ
แล้วให้มันเหลือพวกตาตุ่มที่ยังไม่เต็ม แล้วก็ตอนเย็นเราก็พ่นเลย
อ่ะ พ่นเลย
ครับ
แล้วเป็นไงกี่วันที่เห็นความมันโตขึ้นมาอีกพึบหนึ่งอ่ะ
พ่นตอนเย็น สอง วัน สาม วันมันก็จะ
สองวันสามวันก็จะจะเต็มอีก
จะจะเต็มเต็มหน้าอีกครับ เต็มหน้าอีก
หรอตัดอีก
ครับ
โอ้โหแล้วตัดคนเดียวหรือต้องจ้างเขาตัดเลยอย่างเงี้ยสองไร่เนี่ย
จ้างครับ จ้างเขาตัด
เออจ้างเขาตัดด้วย
ครับ
อือหือแล้วปกติเลยนะดอกดาวเรืองโรคที่มันชอบมากก็หนอน
ครับ หนอน
เออแล้วของพี่คุมหนอนยังไงอ่ะ
อันเนี้ยก็คือหนอนเนี่ยก็จะใช้ ยาอื่นน่ะครับ
อืม
คือยา
ยายาหนอนเลย
ตามพื้นบ้าน ครับ ยาของมัน
ยาของมันเลยเป็นไหมของพี่เป็นเยอะไหมเวลามันเป็นระบาดไหม
หนอนนะ คือไม่ ไม่ ไม่ระบาดครับ
อ๋อฉีดโมซ่าไปนี่ก็หยุดระบาดได้แล้วอย่างเงี้ยนะ
ครับมันมัน มันก็หยุด
หยุด
ครับ
อ๋อ
แต่พอเรา เราตัดเหมือนไอ้ชุดพวกนี้ ชุดนี้ ชุดนี้ ที่เราฉีดโมซ่าไปนะ
อ่าอ่า
ถ้าเราตัดออกหมดปุ๊บ ไอ้พวกชุดใหม่ อย่างงี้ มันถึงจะมาอีก
อ๋อก็ต้องคุมไปเรื่อยๆ
ครับ
คุมทุกรอบในการฉีด
ครับ
พร้อมกับโมซ่าเลยไหมหรือพี่พี่ฉีดคนละรอบ
คนละรอบ ตัวนี้คือ
คนละรอบ
ของเขาเองเลย คือฉีดจะไม่ผสมน้ำยาอื่น
อ๋อ เปลืองไหมสองไร่พี่ฉีดยังไง
ไม่เปลืองครับ
อ่ะเป้สะพายหลังหรือยังไง
คือ ยี่สิบ ลิตร
ยี่สิบลิตรอ๋อแล้วเนี่ยอ่าสิบเจ็ดสิบแปดมีดพี่เนี่ยกี่รอบในการฉีดโมซ่าของเรา
คือ มันจะฉีดห่างกันประมาณ สามสี่ วันน่ะครับผมจะฉีด
สามสี่วัน บัดตุ๊
คือถ้าตัดออกปุ๊บผมจะฉีดเลย คือผมจะ จะเร่งเอา เอาเอาให้มันอยู่ขนาดไซซ์
อ่ะ
สิบสี่สิบห้า
อ่ะ
นี่ครับไซซ์เนี้ย
อ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้ก็สามสี่ปีที่ผ่านมานี่ก็พี่ก็ใช้ของเราอย่างต่อเนื่อง
คือมันขึ้น ครับใช้มาตลอด
หรือเพิ่งมาใช้ปีนี้
ใช้มาตลอดครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกกับแม่ใหญ่มาตลอดเลย
อ๋อเริ่มปลูกก่อนหน้านี้ก่อนที่จะใช้โมซ่าเคยปลูกดอกดาวเรืองมาก่อนไหมหรือ
เคยครับ
แล้วมันได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดมีดเหมือนกันไหม
หือไม่ถึง
ไม่ถึง <laughs> เอาเปรียบเทียบดู
ครับ
แล้วกี่มีดก่อนที่จะใช้โมซ่าเนี่ย
ก่อนที่จะใช้นี่ได้ ห้าหก มีดก็เล็ก ก็จะอยู่เล็กแล้ว
ว้า ยพี่เดี๋ยวนะมันห้าหกมีดเนี่ยมันก็เล็กแล้วเหรอ
มันก็จะอยู่เล็ก ครับ มันจะเล็ก ไม่เหมือนเนี่ย
อ๋อ
พอได้ใช้นี่ปุ๊บ ผมก็เอามาตลอดเลยคราวเนี้ย
เอามาตลอดเลยแล้วเก็บได้สิบเจ็ดสิบแปดมีดแล้วใหญ่ตลอดเลยเงี้ยนะ
ครับ ครับมันจะบังคับให้มันอยู่ไซซ์เนี้ยนะครับ
โอ้โห
ใช้เบอร์ สิบสี่สิบห้า เนี่ย ไซซ์เนี้ย
โอ้โหสิบสี่สิบห้าตลาดต้องการมีมากน้อยแค่ไหนตลาดดอกดาวเรืองนะพี่
ครับ มีเท่าไรเขาเอาหมดครับ มันเป็นราคาเป็นไอเนี้ยหมด ขอให้แต่มันได้ขนาดนะครับ ได้ขนาด
อ๋อ แต่ขนาดเอาหมดเลย
ครับเอาหมด
ผมกำลังคุยอยู่กับพี่อะไร
ชูชาติครับ
พี่ชูชาตินามสกุล
ระยับสี่ครับ
พี่ชูชาติระยับศรีอยู่บ้านอะไร เนี่ยบ้านที่พี่ทำดอกดอก
อยู่บึงเสนาทเนี่ยครับ
บึงเสนาทอยู่เขตตำบลอำเภอ
ตำบลไอ้ตำบลตำบล ตำบลบึงเสนาท
อ่าอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ
นี่มีตัวตนอยู่จริง
มีจริงครับ
มาเที่ยวมาซื้อดอกดาวเรืองสวนพี่ได้เลย
มาได้ครับ ได้มีตลอด
เออ ได้ได้ตลอดแล้วติดตัดตัดเช้าหรือตัดเย็นดอกดาวเรืองเนี่ยหรือตัดช่วงไหนก็ได้
ต้องต้องให้ให้ได้เช้าต้องตัดเช้าครับ
ต้องตัดเช้า
ดอกเขาจะจะแน่นจะสด
เอางี้สองไร่เนี่ยเคยตันเต็มเต็มพิกัดเต็มคาราเบลพี่เนี่ยได้ปริมาตรมันเท่าไหร่ปริมาณในการตัดรอบนึงอะรอบนึง
รอบหนึ่ง
เอาพลิกๆเลย
ก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่หมื่นดอก
สามถึงสี่หมื่นดอกกันเนาะ
ครับ
โอ้โห
แต่เอาเอา
ดอกใหญ่อะดอกจัมโบ้แล้วเนี่ยนะ
ครับเอาแต่จัมโบ้เอาแต่ขนาดไซส์ใหญ่ครับ
โอ้โห สามถึงสี่หมื่นดอกในต่อสองไร่
ครับ
โอ้โห
ต่อต่อมีด
ต่อมีด
ครับ
โอ้โหต่อมีด โอ้โหแล้วเราก็ให้น้ำการให้น้ำของเราเป็นแบบไหนพี่แบบ
คือ
ให้กี่รอบกี่วันให้อย่างเงี้ย
คือถ้าให้เช้า คือเวจะจะไม่เว้นวัน ถ้าถ้าถ้าวันนี้ให้ให้เช้าแล้วพรุ่งนี้ถึงจะให้เย็นอย่างนี้ครับ